สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปเก็บแตงร้านนะคะ เก็บแตงร้านครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกได้2ลูกนะคะ ก่อนไปก็แวะชม ต้นถั่วฝักยาวของเราก่อนนะคะ แวะชมผักด้วยค่ะ ผักชีลาว งามมากๆ ปลูกผสมผสานใต้ต้น ถั่วของเรานะคะ เขาจะได้อาศัยบังแดดด้วยค่ะ ไม่งั้นผักของเราจะไม่งาม อากาศร้อนแล้วค่ะ ต้องทำวิธีนี้นะคะ ถึงจะได้กินผักค่ะ ปลูกสองแถวนะคะ ถั่วฝักยาว สองแถว ทำเชือกฟางให้เขา เลื้อยขึ้นมา แล้วฝักของเขาก็จะย้อยลงมาสวยงาม ทำเองนะคะ ใช้เวลานานอยู่นะคะทำค้างถั่ว ก่อนไปก็แวะชมนู่นชมนี่ ว่าในสวนของยายมีอะไรบ้างนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ออกลูกเป็นพวงเป็นช่อเลยดกมากปีนี้ ทั้งมะม่วงทั้งละมุด ดกจริงๆค่ะ พาทุกคนมาเก็บแตงร้านนะคะ แตงร้านของยายดกมากๆเลยค่ะ ปลูกบนโคกหนองสวนเมืองกรุงนะคะ บางคนเขาก็บอกว่าแตงนี่ปลูกง่าย แต่ยายปลูกยากค่ะ ต้องมาหาหนอนหาแมลงให้เขาทุกเช้าทุกเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ ดกจริงๆเลยค่ะ ลูกเล็กๆก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ดูค่ะ โอ้โห ดูปลูกแค่11ต้น จะกินทันหรือเปล่าคะเนี่ย วันนี้จะพามาเก็บ อันนี้เก็บรอบที่สอง รอบแรกนี่ได้สองลูก ลูกเขาใหญ่ๆอย่างนี้เขายังไม่แก่นะคะ ยังไม่มีเมล็ดเลยค่ะ เปลือกเขาก็อ่อนมาก เป็นแตงร้านพันธุ์ใหญ่พันธุ์ยาว สมกับเราดูแลอยู่นะคะ ผสมดินอย่างดีเลยค่ะ แปลงนี้ยายก็เอาใบก้ามปูมาหมักนะคะ หมักไว้เป็น5 ถุง 6 ถุง หมักทิ้งไว้จนเขาผุกลายเป็นดินค่ะ ดูค่ะ ลูกติดดินเลยนะคะ ดกมากๆเลย สองลูกที่เก็บไปอ่ะ ยายกินกรอบหวาน อร่อยมาก ดูลูกนี้มาหลบอยู่ตรงนี้ ออกลูกตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะ ดูสิ อันนี้ต้น อันนี้ต้นนะคะ อันนี้หนึ่งข้อ สองข้อ มาตรงนี้ก็มีลูกเลย ลูกก็ติดดินเลย แล้วส่วนข้างบนนี้ ไม่ต้องพูดถึง ออกลูกเล็กๆมาเยอะแยะเลยค่ะ แล้วยายก็ยังมาเสริมข้างให้เขาด้วยค่ะ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปสูงขึ้น พอเขาขึ้นไปสูงลูกก็ออกมาเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวยายก็จะไปเด็ดยอดของเขาไม่ให้เขาเลื้อยขึ้นสูงกว่านี้นะคะ มาค่ะ เก็บแตงกันค่ะ มาเอาแตงไปกินนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ยังไม่แก่ค่ะ อ่อนๆทั้งนั้น ยังไม่มีเมล็ดเลยค่ะ แตงร้านของเรามีแต่ลูกสวยๆ ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เขายังไม่แก่นะคะ ยายจะเก็บลูกนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดเอานะคะ ลูกใหญ่แต่อ่อนค่ะ ลูกนี้ยายจะเอาไว้นะคะ จะไว้ทำพันธุ์ค่ะ จะเอาเมล็ดเขานะคะ ยายจะเก็บไว้ลูกนี้เลย ยายจะไม่ตัด ยายจะตัดลูกนี้ค่ะ ตัดลูกนี้นะคะ ชึบ ลูกสวยงามมากค่ะ แตงเขาบอกว่าปลูกง่าย มันก็ปลูกง่ายทุก ผักทุก ชนิดเลยค่ะ แต่มันยากตรงที่เราดูแลค่ะ ดูแลยังไงใส่ปุ๋ยยังไงผสมดินยังไงเราจะได้ผลผลิตนะคะ ยายจะเอาไว้ทำพันธุ์2ลูกนะคะ2ลูกนี้ค่ะ เพราะว่าแตงเขาไม่ค่อยมีเมล็ด ยายกลัวได้เมล็ดเขาน้อยนะคะ ก็เลยต้องไว้2ลูกค่ะ วันนี้ตัดเยอะเลยนะคะ ลูกแบบนี้แหละค่ะหวาน งอๆอย่างนี้นะคะ หวาน ตัดไปแจกเพื่อนบ้านค่ะ ยายไม่ได้เอาไปกินคนเดียวนะคะ ปลูกแล้วก็ต้องแบ่งปันกันค่ะ ปลูกแค่11ต้นก็กินไม่หมดนะคะ กินไม่ทัน ตัดเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำค่ะ ลูกเขาโตเร็วมากเลยเนาะ โตแล้วก็ต้องตัด ไม่งั้นเขาจะแก่ทิ้งนะคะ แล้วก็เอาไว้แค่ไว้ทำพันธุ์2ลูกก็พอ ยายว่าจะปลูกอีกนะคะ ปลูกสวนในค่ะ ทำแปลงปลูกสวนใน ยายจะหว่านเมล็ดผักในแปลงแตงร้านด้วยค่ะ จะให้ต้นแตงเป็นร่มเงาให้ผัก เพราะว่าเราปลูกหน้าร้อนนะคะ ยายไม่มีสแลนบังแดดให้เขาค่ะ ก็เลยต้องอาศัยต้นแตงนะคะ อ่อนมากค่ะ ยังไม่มีเมล็ดเลยนะคะเนี่ย เปลือกเขาก็นิ่มด้วยค่ะ ไม่แข็ง เก็บแตงวันนี้ได้เยอะเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ